ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาแล้วนะ พับจีโมบาย นะครับ จับมือกับ Dragon Ball Super นะ ใครอยากจะเปิดนะครับ กล่อง Dragon Ball Z เนี่ย เอ้ย Dragon Ball Super นะครับ เติม ยู ซี ได้เลยนะที่ร้าน Richmanshop นะ มีโปรนะครับ โปรใหญ่ โปรเล็ก โปรน้อยเนี่ย ใครเติมชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ย สามารถเติมได้เลยนะครับ วิธีการเติมเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราแอดไลน์ไปที่ at richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใช้แค่เพียง user ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ส่วนใครอยากจะเติมชุดใหญ่แล้วก็ไม่อยากจ่ายเลยเนี่ยสามารถผ่อน ยู ซี ได้นะครับ เติมผ่านเว็บนะ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม นะครับ ผ่อนได้ สาม เดือน สิบ เดือน แล้วก็เอ้ย ผ่อนได้ สาม เดือน สิบ เดือน เอ้ย ผ่อนได้ สาม เดือน หก เดือน สิบ เดือน เออ แม่พูดผิดสองรอบ มุกปะเนี่ย อย่าลืมนะ เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมียจับไม่ได้ด้วย ต้องเติมที่ร้าน Richmanshop เท่านั้นนะครับ คือตัวแพ็คใหม่ที่มาเนี่ย เออ มาพร้อมกับของฟรีนะครับ ซึ่งเราสามารถทำภารกิจได้นะครับ แค่เข้าไปเล่นเกมนะ ทุกวันแค่นั้นนะครับ เล่นเกมปกติเลยไม่ต้องแบบไปคอยทำภารกิจอะไรที่มันยากเย็นนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้แต้มมานะครับ ซึ่งตัวแต้มเนี้ยเอาไปแลกนะครับ เป็นเหรียญนะ เหรียญดราก้อนบอลนะครับ เสร็จแล้วตัวเหรียญเนี่ยสะสมไว้ เอามาแลกพวกชุด skin พวกนี้ได้นะครับ ที่เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นของถาวรเนี่ยก็คือตัวชุดอะไรนะ ผู้เฒ่าเต่านะครับ เซตบนน่ะที่ผมเปิดให้ดูตอนแรกนะครับ อันนั้นน่ะคือถาวรเลยนะ แต่ว่าต้องสะสมเหรียญนิดนึงนะครับ เยอะอยู่นะ เอาจริงกับเซตเนี้ยผมอยากได้แค่โกคูตัวเดียวนะครับ แต่ว่าต้องเป็นร่างซูเปอร์เซย่านะ เฮ้ย เปลี่ยนได้เหรอ เฮ้ย เหมือนจะระเบิดพลังได้นะครับ คือยังไงอะ เป็นแอนิเมชันเหรอ หรือว่ายังไง ไม่รู้นะครับ ฟีเซอร์ ฟีเซอร์นี่ไม่อยากได้เลย อยากได้แค่โกคูนะเอ้ย
じゃあちょっと仮にこいつ運転してくれ。
มีเสียงด้วยนะครับเสียงภาคนะ เฮ้ย เท่ว่ะ
スーパーサイヤ人
เฮ้ย
孫悟空だ。
เออ เฮ้ย อันนี้เท่
いい作戦だ。健闘を祈るぞ。
เฮ้ย เบจิต้า เสียงบน
頭にくるぜ。
โมโห เฮ้ย อันเนี้ย
今のが限界だとしたらとんだ期待外れだぜ。
เฮ้ย อันนี้ใช่เลย นี่แหละ เบจิต้านะครับ
あなたの命令を聞く気はありませんよ。
นี่ก็ฟรีเซอร์นะครับ คือพูดเหมือนดูเวอร์ชั่นภาคญี่ปุ่นนะ แต่ว่าเสียงมันประมาณนี้นะครับ ใช่อยู่นะ เฮ้ย แต่ว่าผมสงสัยตัวนี้น่าจะแบบระเบิดพลังเหรอ หรือว่ายังไง ไม่รู้นะครับ มา เราลองเปิดหัว สามสิบ ยู ซี นะครับ ไป ลุยเลย เปิดรอบนึงเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี นะครับ เฮ้ย ชุดสไตล์ฟรีเซอร์ แหม อันนี้มันก๊อปนี่หว่า โอ้โห ก๊อปประตูน้ำปะเนี่ย เฮ้ย เบจิต้า โอ้โห ร่างซูเปอร์ไซย่า เฮ้ย โอ้โห ครบเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชุดเมื่อกี้ก็ครบนะครับ แล้วก็เบจิต้าออกเลยนะครับ ใช้ไปประมาณพัน เท่าไหร่นะ พันแปดสิบ ยู ซี เองอะ คือถ้าเกิดว่าผมจบแค่นี้ เอาแค่เบจิต้านะครับ พันแปดสิบ ยู ซี นะ ถือว่าน้อยมากนะครับ ถือว่าดวงดีอะ ไม่เกลือนะ แพ็คเสียงนะครับ แพ็คเสียงอยากได้อยู่นะ ผมว่าเสียงเท่นะครับ อยากจะได้ตัวที่บอกว่าอะไรนะ ชาวไซย่าเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ เริ่มนิ่งแล้ว ยังยังยังหรือว่าจะแบบปล่อยมาให้เรา ดีใจเล่นนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าใคร คือไม่ได้ต้องการจะต้องเอาตัวไหนเนี่ย ผมว่าได้เบจิต้าตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าโกคูจะไม่ออกนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ก็คือ อยากได้โกคูนะครับ ซึ่งต้องเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อนะ ปล่อยพลังคีนะครับ เป็นอะไรนะแอนิเมชันป่ะใช่ไหมเวลากดแสดงท่าทางอารมณ์อ่ะ น่าจะใช่นะครับ เริ่มไหลแล้ว เริ่มไหลแล้ว ตอนเปิดชุดมัมมี่เนี่ยผมเปิดตั้งงบไว้ประมาณ ห้าหมื่น ยู ซี นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็จะหยุดนะ แต่ว่าผมมีจริงๆอ่ะประมาณแสนห้า แสนห้าหมื่น ยู ซี นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมเหลือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยู ซี นะครับ ตั้งแต่ต้นนะ เปิดไปจนถึงตอนนี้ ซึ่งโกคูเนี่ยผมตั้งใจว่าจะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห เบจิต้า ไม่เอา ไม่เอา จะเอาโกคู ดูลักษณะแล้วผมว่ามีแววนะครับ คือมีแววจะ จะไหลยาวๆนะ เพราะว่า พอ เอ้ย แต่ว่าเบจิต้าสองล่างเนี่ยออกมาตอนผมใช้ไปประมาณหมื่นเท่าไหร่นะ ประมาณ หมื่นสี่พัน ยู ซี นะครับ ถือว่าไม่ ไม่ ไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับพวกแบบชุดอื่นๆน่ะ หมื่นสี่พัน ยู ซี ได้มาสองชุดนะครับ ก็คือ skin ธรรมดากับ skin ซูเปอร์ไซย่านะของเบจิต้านะ เพราะฉะนั้นผมว่าคุ้มแล้วนะ เอาจริงอ่ะผมว่านะครับดราก้อนบอลยุคนี้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะไม่ได้ดูนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีภาคเออซูเปอร์ออกมานะ ซึ่ง ตัวภาพแล้วก็เนื้อเรื่องนะครับแอนิเมชันหรือว่ากราฟิกต่างๆเนี่ยดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะ เด็กยุคนี้น่าจะเป็นแบบน่าจะดูพวกนารูโตะเอ๊ะ นารูโตะก็ถือว่าเก่านะ แล้วก็วันพีซนะ ผมว่าวันพีซนะ แล้วก็ บีทนะ บีท บีทนี่ผมก็อ่าน ยังไม่จบเหมือนกันนะ คือสามเรื่องที่พูดมาเนี่ยก็ยังดูไม่จบนะครับ เฮ้ย โห ตกใจนึกว่าฟีเซอร์มา คือสามเรื่องนี้ที่บอกไปนะครับ ผมดูค้างไว้หลายปีเลย จนตอนนี้นารูโตะจบไปแล้ว แล้วก็โบรูโตะแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ดูนะ แต่จะบอกว่าเชื่อไหม ผมมีเวลาไปดูไอ้เนี่ย ไซตามะนะ แล้วก็เอเลนน่ะ ใช่ป่ะ ผมจำชื่อไม่ได้พระเอกอะเรื่องอะไรนะ ไททันนะครับ ดูแบบรวดเดียวเลยนะครับ ทีเดียวนะ ยาวๆเลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามาจบหรือยังนะครับใน Netflix อะรอนานแล้ว ย้อนกลับมาที่การ์ตูนดราก้อนบอลนะครับ ถ้าจะบอกว่า ดังประมาณไหนเนี่ย เทียบในยุคนี้นะครับ ประมาณวันพีซนะ ก็คือแบบดังมากๆนะครับ ในยุคนั้นนี่คือการ์ตูนเรื่องเดียวนะที่แบบ ดังไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ทำออกมาหลายภาคนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยอ่านการ์ตูนน่าจะเร็วกว่านะ เพราะว่าไปอ่าน เอ้ย ไปดูในทีวีเนี่ย หรือว่าดูเป็นแอนิเมชันน่ะ เนื้อเรื่องอ่ะยืดมากนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมตื่นเช้ามานะ ดูการ์ตูนช่องเก้านะครับ คือภาคอะไรนะ ภาคเซลล์อ่ะ ปล่อยพลังขึ้นเต่ากันนะครับ พ่อกับลูกปล่อยพลังสู้กัน แล้วก็ เอ้ย มาแล้ว โอ้โห โกคูซุปเปอร์ไซย่า แม่ โดนไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เยอะอยู่นะ เหลือ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ เออ ใช่นะครับ คือตอนนี้ผมสงสัยว่า เนี่ย มันมี skin ครับ แปลงร่างเห็นปะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับ ผมสงสัยว่ามันต้องมี skin ตัวละครสองตัวหรือเปล่านะ ถึงจะแปลงร่างได้ เออใช่นะครับนั่นไง ไม่สามารถแปลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ ต้องมีสองตัวนะครับ โอ้โห คือแบบกะไม่ให้พักกันเลยนะครับ ต้องยาวๆนะ เปิดกันไตพังเลยนะครับ คือแบบได้ตัวเดียวไม่พอนะ ต้องเอาสองตัวนะครับ เฮ้ย เออ มาแล้ว โอ้โห ครบเลย สี่ตัวนะครับ โดนไปเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สี่หมื่น ยู ซี นะ ไม่เกินนี้นะ ไหนไหนไหนลองดิ แปลงร่างได้ปะ เฮ้ย กระเป๋าน่ารักเชียร์แต่ว่าตัวการ์ตูนเนี่ยทำออกมาตัวใหญ่ เหมือนในการ์ตูนอยู่นะ ผมว่าได้นะครับ แปลงร่าง เออ ซุปเปอร์ไซย่านะครับ ร่างสองนะอันนี้ใช่ป่ะ ร่างสองนะครับ สรุปค่าเสียหายนะครับ โดนไปรอบนี้ประมาณ สี่หมื่น ยู ซี นะ แล้วก็ถามว่าเกลือไหม ถ้าดูตั้งแต่แรกนะครับ ผมได้เบจิต้าร่างซูเปอร์ไซย่านะ ตอนกดไป หนึ่งพันแปดสิบ ยู ซี นะ เพราะฉะนั้นน้อยมากนะครับ ไม่เกลือนะ เรามาดูในเกมนะครับ ว่าจะสามารถแปลงร่างได้หรือเปล่านะ ประมาณไหน ประมาณนี้ได้ปะ เอาไกลหน่อยแล้วกัน เอานี่ก็อะไรเนี่ย โอ้ ต่อยจังเลย จะแปลงร่าง เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เออ ได้ว่ะ โอ้ อย่างเท่เลย สุดยอด ก็คือสรุปว่าถ้าเราต้องการจะได้ เอ่อ แอนิเมชันแปลงร่างนะครับ ต้องมีสองตัวนะ ก็คือตัวธรรมดากับตัวซูเปอร์ไซย่านะครับ ถึงจะทำได้นะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ